สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา
แฮมาดู วันนี้นะคะ เราจะกลับมากับการเล่นเกมกันอีกแล้วค่ะ เกมนี้นะคะ เราก็จะเล่นกันในมือถือผ่านแอปที่ชื่อว่า WePlay ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ทำการ Download ติดตั้งกันเรียบร้อยแล้ว คร่าวๆเนี่ยก็คือเป็นเกมที่เขาจะร้องเพลงท่อนก่อนหน้ามาปุ๊บแล้วเราจะต้องเป็นคนร้องท่อนถัดไป
จะมองใครใครจะคุยกับใครทำไม ต้องกลายเป็นหน้าเธอ
ซึ่งการร้องท่อนถัดไปเนี่ยมันก็ต้องมีการแข่งแย่งชิงดีกันนิดนึง
ใช่
เราจะต้องกดปุ่มสีเหลืองด้านล่าง ต้องกดไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้ตำแหน่งร้องเพลงนั้นนะคะ
มาสิกูสู้นะเรื่องร้องเพลงเนี่ยร้องได้ไม่ได้อีกเรื่องนึง
หัวข้อที่เราเล่นกันนะคะ ก็คือเป็นหัวข้อใน MyGlab นะคะ ซึ่งทางเราสี่คนเนี่ยก็เลือกเป็นสร้างห้อง private ขึ้นมาเนาะเดี๋ยวให้ทุกคนเข้ามาในห้อง
โอเคนึกว่าให้เตรียมตัวสามสี่โดเรมีฟาโซลาที
กันก่อน
วอร์ม วอร์มเสียง
ได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวกูเข้าเลยนะ
座位已坐满，请大家尽快准备。
หลังจากที่ทุกคนเข้าห้องแล้วนะคะ เราก็ต้องกด get ready เมื่อ ready แล้วเราก็ต้องไปพร้อม
นิ้ว
หมื่นแสนล้านนาทีต่อไปนี้
เฮ้ย กู
ขอใช้เวลากับเธออยากมีวันเวลาที่สวยงามดังความฝันที่เคยละเมอ
ว้าว
อุตส่าห์เต้นแล้วนะ
เตรียมตัวเพลงต่อไปค่ะ
Tell all of your friends that I'm crazy and drive you mad.
เฮ้ย
กูว่าแล้ว
ว้ายกูแล้ว That I'm stuck a stalker a watcher a fight psychopath ไม่รู้
แปลกแปลกแปลกนะ
หาหาเธออยู่ไหนงานมองดูท้อง
เฮ้ย
หาหาเธออยู่ไหนแงนมองดูท้องฟ้ากว้างวันที่ฟ้าสีครามเปลี่ยนเป็นฤดูกาลอบอุ่นทำไมกูลืมเฉยเลยวะ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
เอออะไรกันครับเนี่ย
ตอนนี้ฉันยัง
อุ๊ย
เฮ้ย
ไม่มองใครเหรอ
อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้
สุดแบบนี้กำลังส
อุ๊ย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 
ทำไมไม่มีให้แย่งแล้วอ่ะ
ตอนนี้ฉันยังไม่มองใครส่วนแบบนี้กำลังสบาย ไม่รู้จะมีแฟนทำไมกล่าวไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ดู
เธอทุกข์หรือยังที่เธอนั้นสุขใจ
จะทุกข์หรือยามที่เธอนั้นสุขใจยามป่วยไข้หรือสุขกายสบายดี
ไปดีโอ้ย
ฉันอยู่ตรงนี้ และจะมีเพียงเธอทุกวินาที ว้าย
นี่แหละ
ยังร้องไม่จบเลย
ต้องโอ้ย
อี
ค่ะ
ได้
มึงอีแอมหลุดอีแอมหลุด
ดีใจด้วยนะ
กูเอา
ที่เธอเริ่มต้น
พี่แอมแพ้แล้ว
ดีใจด้วยนะที่เธอเริ่มต้นใหม่สักที ดีใจด้วยนะ ที่เธอพบความสุขสักที แต่
อิงน้องอิง
เอ้าแอมก็คือหลุดแต่ยังพิมพ์ได้เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อเพราะว่าแอมร้องผิดสองครั้งแล้ว
หลงรักเธอหมดใจ กี่เหตุผลใดๆก็ไม่สำคัญ
เพลงใหม่ๆจะไม่ค่อยได้อะค่ะ
ยิ่งมีความรักให้เธอผู้เดียว
ลองสิเร็ว
ตั้งแต่
ไม่
ลอง
เอาสิ
ได้เลยอะ เดี๋ยวเสียเครดิต
ไว้
เอ้ากด
เดี๋ยวโดนเอา
ฝันถึงงานแต่งงานของเรา
ว้ายลองเป็นไหมเนี่ยกดไปก่อนได้ไหม
ฝันว่าเรา
กดเล่นๆว้ายฝัน
โอ้ย
ได้
ถึงงานแต่งงานของเรา
ทีมเชียร์ค่ะ
ฝันว่าเราจับมือด้วยกันและ คงฝันว่าสักวัน
โอ้ย ผ่านได้ไงวะงง
อยากจะบอกว่ารั
เฮ้ย
กฉันรักเธอ
โอ้ย
อยากจะบอกว่ารักฉันรักเธออยากจะบอกให้รู้ให้เข้าใจ เพื่อฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อไป
ล็อกจริง
ก็คือหน้าขิงก็คือขึ้นมาว่าผิด
ล็อกแน่
รักนะคะคนดีของ
เฮ้ย
รู้อายุอดีตถ้าฉันได้อะ
ฉันถ้าวันไหนก็รัก
ไม่มีแต่เพลงที่กูร้องได้อะ
ๆเออ
รักนะคะคนดีของฉันจะวันไหนก็รักเพียงเธอ เราจะบอกว่ารักเธอที่สุด
กด report เลย
Something about you
กดไปก่อนได้ไหมร้องไม่ได้อะ
makes me
ว้า
เฮ้ยกู
ตลก
Something but something about something about something about you เอ้า
พี่ตามจริงพี่เริ่มตั้งแต่ท่อนแรกก็ได้
ที่ตรงไหน
Honey, honey, I can see the star
ใช่แต่ แค่กูมั่นใจว่า กูล็อก
เฮ้ย
all the way from here.
เซนก็ร้องได้นะแต่ว่าท่อนต่อไปไม่แน่ใจ
เพลงนี้อะไรนะ
ใช่
แอมจับมือกลับมาสู่เร็ว
<clears throat> Honey honey I can ไม่ได้แล้วอะ <laughs> The star all the way from here ขอเมโลดี้หน่อยดิ <laughs> Can you see the glow
ดื้อ ดื้อดื้อดื้ อ
on the window pane
เปิด YouTube แป๊บ มีขอบคุณค่ะ
ว้ายพี่ว่า ในที่หนึ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะทุกคน
ต่อไปหมวดต่อไปเนาะจะเป็นเพลงฮิตทิกทอก
หมวดต่อไปเป็นเพลงฮิต TikTok
กูต้องได้แล้ว
ฉันค่ะ
ร้องไม่ได้แน่ๆอะ
เอามง
อ้าวเพื่อนหายมาสู้กับ
Sit and ready
มาสู้กับโอเคฉันซิดแล้วค่ะ
อยากรู้ อยากดูแลใกล้ๆ
ร้องเป็นไหมวะกดไปก่อนได้ไหม
เฮ้ยกูเคยร้องเพลงนี้
ไม่
อุ้ยมึงไม่มีใครแย่งกูเหรออยากรู้
เป็น กูกดอยู่
อยากดูแลใกล้ๆในทุกวันแล้วมีระยะทางที่มัน
ระยะ ทางที่
อ๋อ
กันเราไว้
มันกันเอาไว้
ถูกเอ้า
แรงมากกูไม่น่ากดเลย
เสียใจด้วยนะ
อย่ายิ้ม
ร้องยังไงวะ
อ่ะ
ครับ
อย่ายิ้ม เดี๋ยวผมตายแค่คุณยิ้ม ผมละลาย
เออ
กดยังไงวะให้มันเร็วขนาดนี้งงมาก
ปึ๊บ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 
เน็ตกูดี
ฉันไม่รู้และยังคงไม่แน่ใจ
มึง
รักไม่รัก รักไม่รักใจจริงเธอต้องการแบบไหน มันยังคงไม่ชัดเจน
แรงมาก
ก็เป็นคำถามที่ยังสงสัยอะไร
อุ๊ย อันนี้ท่อนฮุกยังวะมึง ยี่ห่าไม่ทันกดเลย
ตอบฉันได้ไหมที่คิดในใจกับฉันคนนี้ที่เธอไม่
ดู
เคยบอก
สิ
และฉันก็เดาไม่ออก
ขอแบบท่อนฮุกได้ไหมอะทำไมไม่เอาท่อนฮุกให้ร้อง
เอ อยากอ่ะ
Cause when it all falls down then whatever
เบอร์ เจอเจอเจอ เจอ
When it don't work out
เจอ กดดีไหมวะอุ้ย
ยิงกันทุกคนเลยเอ้ามาสู้
Better if it just ain't right and it's time to say goodbye ใช่ไหมวะ ช่างแม่งเอาแน่เอา
สีเหลืองไง
จัด
เอ้ามาสู้ตกรอบไปแล้ว
ได้
Tastes like strawberries on a
เฮ้ย
On summer evening
summer evening.
คือท่อนคือถ้าไม่ลองพร้อมเขากลัวลงไม่ได้อะ
กูเลย Tastes like strawberries and summer evening แปลกกว่าเดิม
แง
ขอฉันได้ฝันอีกนิดได้หรือเปล่า
ถ้าเธอไม่รีบร้อนช่วยอยู่กันได้ไหมเอ๊ะ ขอแค่ได้มองเราได้มองตาและจับมือของฉันไว้ I will do it how you like it
ยามที่ตาเธอมองจ้องใครใครคิดถึงหน้าฉันไว้
ไม่มีใคร
เพลงอะไรอะ
นี่ไง
ยามที่มือเธอคิดจะจับกับเขาคิดถึงฉันไว้ ยามที่ใจเธอนั้นทำอย่างวันทองดีอะไร
วันทองสองรัก
แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น
แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหมสบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร
ฉันพร้อม
เย่
จะเดินออกไป
ฉันพร้อมจะไป กูแพ้ได้เลยนี้
ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อ
กูลองได้ลองนะอุ้ยอื้อหือ
คิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญแต่ความจริงมันก็พอสำนั้นเฮาก็แค่คนทั่วทั่วไป อย่า
ว้ายแต่ถูกแล้วนะ
ไม่ได้หรอ
จับมือจับมือ
And it's new, the shape of your body is blue, the feeling I got it.
พูดเพลงอะไรวะ
คือได้แต่อัลบั้มแบบ 2002
ไม่มีใครหรอก
<laughs> ไม่ได้เลยอ่ะ
สุดท้ายแล้วเพลงสุดท้าย
เพลงสุดท้ายต้องสู้
Baby, it's you, you're the one I
<coughs> กดไปก่อนกดไป
เอ้ย
love,
เออ
ก่อน
you.
เฮ้ยเฮ้ย
You the one I
<coughs> Baby is you you the one I love you the one I need you the only one I see come on baby it's you ถูกไหม
ได้อยู่เออ
แปลกนะพวกเราอ่ะ ใครที่หนึ่งนะ
ไปที่สอง
แอม
โอ้ย
ไอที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 
ใครที่หนึ่ง
แอมที่หนึ่ง
ทีทีค่ะ
ขอโทษนะคะยุค 90กูต้องได้นะ
อ่ะ
กูต้องได้อะไรเหมือนกัน
ทุกคน
กูต้องได้
กูไม่พูดละเดี๋ยวกูไม่ได้อีก
หมวดต่อไปก็คือมาสู่พิมพ์แซวได้นะถึงแม้จะเอาออกไปแล้วก็ยังพิมพ์ได้อยู่
แรง แรงมาก
ได้ค่ะ
เมื่อเธอมีทางชีวิตไม่เหมือนฉัน
เมื่อเธอมีทางชีวิตไม่เหมือนฉัน ฉันห้ามไม่ได้ แต่ฉันจะมีชีวิตเพื่อรอเธอ แม้วันสุดท้าย Body Slam ต้องให้ฉันนะคะ ฉันพูดไร
ได้แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุม
โชว์ มือถือกูสั่นแล้วเนี่ย
อีโด
ได้แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้ ก็พอแล้วไม่มีเงื่อนไขใดๆในความหวังดี
เออ
ทำไมร้องได้กันหมดเลยวะงงมาก
บังเอิญคืนนั้นพระจันทร์
เฮ้ย
สวย
กู
ได้ไหม
บังเอิญตอนนั้นเหลือเธอกับ ฉัน ทั้งสายลมและแสงดาวก็เหมือนแกล้งกัน บังคับกันเฮ้ยไม่ได้เพราะเฮ้นี่แหละ
<laughs> อันนี้พี่นก
เมื่อดวงใจมีรัก
ฉันร้องเพลงนี้เป็น
ดังเจ้านก
เอ้า
อุ้ย
บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไปถึงแดนดินที่ใดนะใจ
เก่งวะ
ก็คือบ่งบอกอายุจ้า
ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉัน
กูต้องได้
หน่อย
กูต้องได้
อุ้ย
ทำไม
คืออี
ให้เธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอย่าถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหมตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉัน
เออ ไอ้นูนแท็กซี่ไอ้นี่แกร็บ
กูต้องได้
แกร็บฟู้ดจ้ะ
อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้น
อูเบอร์
โอ้ยกูกดไม่ทันเลยอ่ะ
หยอง
อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหนก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญา เป็นไงล่ะ
แต่ก่อนแต่ไรไปแอวตั้งใดกัน
โอ้ย
เอ้ย
พบพบอู้จากสาวเจ้ากรุงบ่เต้าใดเอาเก็บไปเอาอกเอาใจแต่เขา
ลองท่อนแรก
เป็นไงล่ะ
แบบ เออ
เติมเน็ตซะบ้างนะ
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้
ว้าย
เมื่อไหร่กูจะแบบ
โอ๊ย
มึงกูขอเปลี่ยนเน็ต
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที ในที่สุด
ค่ะ
หยุดเวลาไว้หยุดเวลาไว้
กระซิบโพดลงในหัวใจเช็คความทรงจำเจอ เฮ้ย
ว้าย
มึง
เอ้าได้เฉยเลย
คิดตรึกตรองอยู่นานอยากกระซิบเธอด้วย
คุปปาคืออะไร เฮ้ยกลัวกูว้าย
โอ้ยได้ด้วยเหรอ
คิดตรึกตรองอยู่นานอยากกระซิบเธอด้วยคำพูดหนึ่ง ที่มันสั้นมันซึ้งอยู่ในหัวใจ ได้แต่รอแต่รอ แล้วอีกเมื่อไร
กูยังฟังไม่จบเลยจ้ะ
ถามใจอีกเทื่อ
โอ้โห
ฮู้เมื่อก็ยังเจ็บ
โอ้โห
ลูกคอ
โอ้โหไม่
อยู่
มาเต็มเลยนะเนี่ย
กล้าแย่งเลยอ่ะ จริง
ลังเลใจ
ลองไหม
บ่กล้าสู้
โอ้โห
Look at me
แย่งอีพี วันแย่งอีพีวันแย่งอีพีวัน
you may think you see.
เออ
Look at me you may think you see who I really am but you never know me how you feel is
ฟังค่ะ
very very hard เอ๊ะใครได้อันดับหนึ่งนะอุ้ยอ่านชื่อนี่ค่อย
เดี๋ยว
ไม่เอาดีกว่าไม่อ่านไปแล้ว
ออกเท่าไหร่
อ่ะสุดท้ายใช่ไหมเพลงลูกทุ่งนะคะเรามาเจอกันว่าใครจะ
โอ้โห
เออ
ร้องได้ ดิฉันว่าดิฉันต้องได้นะคะพี่กด
เออไม่รอดแน่เลย
Get Ready
เอ้า Sit and ready
座椅坐满，请大家尽快准备。
อ่ะ Get ready
แค่เธอบอกว่า
ว้าย
รัก
ว้ายนี่มันลูกทุ่งเหรอ
กูกรีดทุกอัน แอม
แค่เธอบอกว่ารักสักคำจะได้ไหม หรือช่วยพูดอะไรที่พอจะทำให้รู้สึกดี เลยว่าไม่รักกูแถมให้ด้วย
ลูกทุ่งยังไงวะ
แถมแถม
ปล่อยความคิดถึ
กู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 
โอ้โห
ลอยความคิดถึง ปลิวไปในอากาศล่องลอยหัวใจ สะอาดปล่อยไปไกล แสนไกล มึงรู้เลยไหมว่ากูร้องเป็นไหมอ่ะ อ่านยังร้องผิดเลยอ่ะมึง
ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหนผุพังไป
เปรียบกับอ๋อเปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ก็ลอยคอให้เพียงข้ามวันลืมเมื่อกี้ลืมเนื้อไปนิดนึง
เอ อ
ก็อยากจะขอ
กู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 ตะกแตน
เป็นคนถัดไป
ไม่มากไม่ไม้ฉันขอเพียงเธอเท่านี้กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปีถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ เย้ ตั๊กแต
มึงกูไม่ได้เลยอะลูกทุ่งทำไงดีอ่ะเออ
น
สีสันขอบฟ้า นั้นมีเพียง
เฮ้ย
ถ้าไม่เร็วไปนักอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักเธอให้ดีกว่านี้
กูว่า
เธอบอกเกินปี เออกูร้องได้นะแต่กูลืมทำนอง
ไม่รู้ทำหรือได้แค่ยบแล
กูต้องได้
เขา
ก็คือ ใครจะไปสู้เขา
ไม่รู้อีทำเพื่อได้ยอบแล ขอแค่แค่ก็ไม่กล้าและเกิดจากใจอยากให้รู้ว่าเวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นเต้น
แปลอะไรอ่ะบังเกิดอะบังเกิดแปลว่าอะไรอ่ะ
ว่าโอละนอ
บ้านเกิดอ๋อ ที่แอมพิมพ์
นางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่
บัน
แม่นบ่ โอละนอว่านางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่าย้อนว่า
เออ
เออ
เอ้าไม่ได้
ย้อนว่าย้อนว่า แปลว่าอีหยังกะ
จ้ะ
เขามีความหมายกับ
กู ต้องกูแล้ว
กูกูกู
เจ้
ล่ะต้องกูต้องกูต้องกูต้อง
กูกู
า
กูต้องกู
กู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 
เจ้ามี
กู
เออทำไมไม่กูวะ
อีหยังวะ
เขามีความหมายกับเจ้า เจ้ามีความหมายต่ออ้าย เจ้าให้เขาหมดใจหมดกายอ้ายก็ยอมตายให้เจ้าได้คือกัน มาได้เลยค่ะเพลงใต้เพลงอีสาน
เออ
ฉันเอ๋ยฉันที่ลอยเด่นฟ้า
อืมจันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจเธอโอ๊ยฉันยังร้องไม่จบเลยนะ
ดูเวลาด้วยสิ
แรง
ได้โปรดมองกันตรงที่หัวใจ
ดู
อุ้ยทำไมน้องลิลลี่
อุ้ย
ทำไมกูต้องได้วะได้โปรดมองกันที่ตรงหัวใจจะได้ไหม
อืม
มองให้ลึกถึงข้างในฉันมีอะไรให้เธอมากมายหัวใจของฉันฉันเก็บรักษามันเอาไว้
น้องชบาคือน้องชบาไหนก่อน
เอา เอ้าได้เหรอ
น้องลิลลี่ vs น้องชบาไง
อ๋อเหรอ มึงนี่ลูกทุ่งเหรอ
Mama, oh,
โน ควนบานเอาบะ
I don't wanna die.
ไม่ใช่
อืม
ควีน
เอ้า
มามา โอ้ I don't want to die
ผักอีตู่นอกสวนบัก
ว้าย
ว้า
ใหญ่ ในฟาร์มอ้ายมีกบหลาย
เฮ้ยเรียนครัว อ่ะกูเต้น
พักอีตู้น้องสวนบักใหญ่ในฟาร์มอ้ายมีกบหลายบอน้องมากบได้เขียดมึงกระสิบซีเรียสว่าสิเขียดหรือกบนั่นตอนตอนตอนว่าลองอบอบวิววิว
เร็ว
มึงกูไม่ได้คะแนนแล้วรอบนี้
ไม่น่าเชื่อนะคะว่า
อืม
เราจะมีทีม BNK มา
ขอบคุณค่ะ
ผลนะคะก็คือ
แสบ แสบคอค่ะกรีดบ้างอะไรบ้าง
เนาะอ่ะทีทีจับมือกันหน่อยสิ
อ่ะแอมมึงจับมือกับกูมา
ค่ะ
กูไม่จับกับใคร
เรานะคะอ้าวเราก็เป็นแบบว่าได้คนละสอง
เน็ตกูช้า กูโทษเน็ต
อะค่ะ
สองผู้ชนะวันนี้อุ๊ย
ใส่มงหน่อย
มีพูดมาสวมด้วยร้องได้บ้างร้องไม่ได้บ้างก็คือไม่รู้เลยแต่ฉันต้องชนะเท่านั้น
ฉันต้องได้
ใครที่อยากลองเล่นเกมนี้นะคะก็ไปลองเล่นกันได้ที่แอปพลิเคชัน WePlay
โอเค ส่วนใครอยากให้เราเล่นเกมอะไรอีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเรากันด้วยทั้ง 4 ช่องทางเลยนะ ก็คือมีทั้ง YouTube TikTok Facebook แล้วก็ Twitter
ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นใจพวกเราด้วยนะคะ
คลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปดูแห่ไปกินแห่ไปเมาส์แห่ไปเล่นหรือว่าแห่ไปแข่งขันอะไรกันนะคะก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย